สำหรับหน้าต่างถัดมานะคะ เปลี่ยนเช็คจ่ายค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราสามารถที่จะมีการแลกเปลี่ยนเช็คนะคะ ให้กับทางซัพพลายเออร์นะคะ ในกรณีที่เช็คฉบับเดิมที่เคยให้ไว้เนี่ยอาจจะมีการทำเช็คจ่ายคืนไป หรือว่ามีการยกเลิกเช็คจ่ายไปนะคะ ที่เราลองมาดูในส่วนของหน้าจอการใช้งานนะคะ ในส่วนนี้ก็สามารถระบุซัพพลายเออร์นะคะ ที่เรามีการแลกเปลี่ยนเช็คได้นะคะ แล้วก็เลขที่เอกสารวันที่เอกสารสามารถ run จากระบบได้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเช็คใบเดิมกับเช็คใบใหม่ เช็คใบเดิมนะคะ ในกรณีที่ว่าเช็คใบนั้นเราอาจจะมีการทำในเรื่องของ เช็ค return กลับมา หรือว่าเช็คยกเลิกนะคะ เราสามารถเลือกเช็คที่ฉบับเดิมได้นะคะ ว่าเป็นเลขที่เท่าไหร่อะไรบ้าง แล้วเราก็เลือกตรงนี้มานะคะ เป็นเช็คเรื่องเช็คใบเดิม แล้วก็จะโชว์มูลค่า ถ้ามีรายได้อื่นเกิดขึ้นก็สามารถระบุลงไปได้นะคะ ส่วนเช็คใบใหม่นะคะ ในส่วนนี้จะมาจากหน้าจอการบันทึกเช็คจ่ายนะคะ จากหน้าจอที่เราได้มีการคีย์เช็คจ่ายฉบับใหม่ลงไป แล้วเราก็สามารถเลือกเช็คฉบับใหม่นะคะ ที่ตัว ซี คิว Replace นะคะ แล้วก็ดูนะคะในรายละเอียดยอดเงินต่างๆนะคะ ว่าเป็นเช็คใบนี้ไหมนะคะ ที่เราต้องการจะทำการเรื่องเรื่องของการเปลี่ยนเช็ค นะคะ ถ้าหากว่าสองข้างไม่ balance นะคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้นะคะ ว่าเราต้องมีการทำเช็คฉบับใหม่เพิ่มนะคะ หรือว่ามีการจ่ายเพิ่มเป็นเงินสดออกไป ก็สามารถระบุยอดเป็นรูปแบบของเงินสดได้นะคะ ในเคสนี้นะคะก็ เช็คใบเดิมสูงกว่านะคะ แล้วก็เช็คใบใหม่ก็มูลค่า หมื่นห้าพัน แต่ว่าเราจ่ายเงินเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นะคะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายอื่นเกิดขึ้นอีกนะคะ ก็สามารถระบุลงไปได้ ข้อมูลในเรื่องของการเปลี่ยนเช็คจ่ายตรงนี้เราสามารถที่จะนำข้อมูลโพสต์ไปสู่ระบบบัญชีได้นะคะ โดยมาที่แท็บตัว จี แอล นะคะ แล้วก็มาตรวจสอบรายการที่โพสต์เข้าไปที่ระบบ จี แอล นะคะ โดยโปรแกรมเนี่ยจะลิงก์ให้ auto นะคะ แล้วก็มองจากสถานะในเรื่องของการโพสต์เข้าบัญชีนะคะ อย่างรายการนี้ก็มีการบันทึกในเรื่องของเช็คจ่ายลงมาที่ล่วงหน้านะคะ เดบิตจำนวนที่ สามหมื่น เช็คฉบับเก่า เช็คฉบับใหม่ที่ หมื่นห้าพัน แล้วก็มีการจ่ายเงินสดเพิ่มอีก หมื่นห้าพัน นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในเรื่องของการทำในเรื่องการเปลี่ยนเช็คจ่ายค่ะ